มาดิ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 
เฮ้ หวานจัดเซียนจัดเอากี่ win กี่ win กี่ win คุยก่อนกี่ win กี่ win ครับ
สิบบินสิบบินสิบบิน
สิบ win นะมา หนึ่งศูนย์ เนี่ยมันก็ภาพเดิมพี่ชายผมว่าไม่อยากทำพี่หรอกมันเสียหน้า
ตรงปะวะ
อะไรนะ
ผ้าไม่ตรงไอ้สัตว์
<laughs> แล้วผมหัวแข็งจัดเลยวันนี้ <coughs> ไอ้เหี้ยแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสถานที่เล่นอะอยู่หัวก็แข็งอะ สองศูนย์เดี๋ยวมันจะมันจะเหมือนการที่ผมหักหน้าพี่เกินไปอะ เฮ้ย
สองหนึ่ง
ไอ้เหี้ยตายได้ไงวะไอ้สัตว์
เฮีย
เอ้ยวันวันวันนี้มีสกอร์ว่ะมา
มีสกอร์กองอ่ะ
<laughs> เอาวะ สามหนึ่ง
อย่างเงี้ยกูไม่แตกนะ
อุ้ยชี้ไม้จมไม่ทราบ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยวันนี้พี่มาดีนะไม้จมนะสามสอง อุ้ยเฮ้ยตัววับ สี่สอง
อ่ะ
อุ้ย ห้าสอง เอาวะ อุ้ยไอ้เหี้ย อีหลัง หกสาม
อืม ว่าหกหกแล้วเหรอ
หกหรืออะไรวะพี่ห้าห้าหกห้าหกวะห้ามั้ง
รู้
อุ้ยไอ้เชี่ยท่าเดิมเลย ผมโดนท่านี้อีกแล้ว เท่าไหร่วะหกหกห้าสี่อ่ะห้าสี่ อุ้ยไอ้เหี้ย อุ้ยดีพี่ เริ่มจับทางได้เลยสินะปอปอคุง หกห้า ไม่ถือว่าวันนี้มาดีนะสูสีอยู่นะไม่ไม่ได้สกอร์ห่างเหมือนเมื่อก่อนนะเนี่ย หยิบมาดิพี่ เอฟ สิบ เอฟ สิบ Inventory ถ้ามันเปิดกระเป๋าเอ้ยเปิดโทรศัพท์มันจะหาย อ่าอ่าเก่งมากอุ้ยแสนรู้ขึ้นเยอะ เก่งมากปะปะคุง อ้าวคุยหัวไหลวะเนี่ยพี่ ไปดูดิดิโหลดเสร็จยังวะ โหโหลดโคตรนานไอ้บ้า อ่า อะไรวะ หกหกหกเอ้ยเจ็ดเจ็ดห้าไม่เสียงพี่ไปไหนฮัลโหลพี่ทำไมไม่ได้ยินเสียงพี่วะพี่เปาพูดอยู่ปะเนี่ยพี่ แปดห้า ฮัลโหลพี่เปาพี่ ฮัลโหลพี่ พี่เปาไปไหน อุ้ยโอ้โหสัตว์ โอ้ย โอ้โหมีซ้ำมีซ้ำมาอีสปอร์ตมาอีสปอร์ต อ่าแปดเก้าเอ่อเก้าหกเก้าหก ฮัลโหลพี่โอ้พูดไม่ออกเลยเหรอเจอสกอร์นี้เข้าไป พี่พี่เปาพี่ ฮัลโหลพี่พี่ได้ยินผมไหม พี่ชาย พี่พี่ชายผม ฮัลโหลพี่ พี่ไปไหน โอ้ยพี่ปอกแกเป็นไรวะ คุยงานปะวะ พี่ไปไหน ดีดพี่ไหม <laughs> no เออ เป็นที่เมืองอ้าว เป็นอีกแล้วเหรอไอ้ที่ไอ้ที่ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียงอะ เดี๋ยวเป็นที่หูกูดับวันเนี้ย ฮัลโหลพี่ได้ยินผมปะฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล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  มีคนยิงเหรอไอ้เหี้ยเป็นไรวะเนี่ย ลองโทรหาคนอื่นดูดิ ฮัลโหล ฮัลโหลไม่ได้เอ้าไอ้เหี้ยก็ได้ยินนี่หว่า
ฮัลโหลครับพี่
<laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ได้ยิน <laughs> พี่โฟกแกไปทำอะไรวะไอ้เหี้ย ซี โอไอแฮปกูหูดับ สัตว์เอ้ย คืออะไรมาโลใบหลอนะ อุ้ยว่าจะซื้อโครงรถต่อแก เออว่า
ได้ยินยังได้ยินยังได้ยินยัง
ดีแล้วดีแล้ว
เอามามามาดิมาดิสัตว์ ไอ้เหี้ย
พี่ไปทำอะไร
ไม่รู้โดนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้เมื่อกี้สิบหกเมื่อกี้เมื่อกี้สิบหกไอ้สัตว์
อ่ามามามาอ่าห้าวิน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 เซตไปมาห้าวิน
มาเด็มาเด็มามา มาเด็ฮะ
อย่ากินหมูดิบเยอะผมบอกแล้วพี่ อุ้ยเฮียแต่ผมไม่ตาย หนึ่งศูนย์จระเข้ฟาดหางปลายไม้ได้อย่างเงี้ย
เลยเหี้ย
สองศูนย์ มาเว้ยกินไข่ต้มหน่อยเว้ย สามศูนย์ เอาแบบเมมๆเลยนี่ แบบแกนร้อนอ่ะเอาแบบแกนร้อนอ่ะ พวกผมอ่านแชทไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ มัน
ที่สัตว์
มันจอมันแตกอ่ะ อุ้ยโอ้โหไอสัตว์ไม้ตวัด
สามหนึ่ง เฮีย
อุ้ย โอ้โหคุยกาอากาศ
สามสอง
สัตว์ เอ้ยวันนี้ได้มันอยู่ต้องงี้ดิต้องงี้ดิต้องงี้หน่อยค่อยสูสีหน่อย
อ้าวในเรื่องอยู่ อยู่แล้ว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 
โอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยมาคุยเอ้ย
สามเท่า
เฮ้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย สามร้อยเลยเหรอไอ้จังหวะไม่น่าคีนะน่า โอ้ เฮ้ย อ่า ที่สาม ตึงจังครับผู้ชมครับขอบคุณ super chat สี่สิบบาทนะครับผมมากครับ สิ่งผมมันดูก้องๆเนาะ โหต้องต้องทำห้องใหม่อ่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ตีต่อไอ้สัตว์โอ้ย
<laughs> เรียบร้อยอุ้ย
ไม่ตีต่อไว้เหี้ยมันไม่ตีต่อไว้สัตว์ เหี้ย
เบาๆคงอย่าโวยวาย
เหี้ยมันตีมันตี ตกเรื่องจริงไอ้สัตว์สาระเลยสัตว์
เนี่ยเนี่ยเราโวยวายเนี่ยเราโวยวายอ่ะ
ไม่เหี้ยมันไม่ตีมันจังหวะอะไรจังหวะมันไม่ตีมันเป็นเหี้ยไม่ตีตรงไว้สัตว์
อ๋อมันมันอ๋อมันไม่ตีหน้าตรงมันมันมันตีเป็น โอเค
ห้าขออีกห้ามีขออีกห้าอยู่แล้วจบเลย
เอาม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 าเดี๋ยวจะคล้องก็เดี๋ยวมันจะค้างคาใจเอา เอาไปหนึ่งศูนย์ เป่าเป่าไม้เวี่ยงวะ สองศูนย์ พี่วิ่งมาชนผมทำไมเดี๋ยวพี่ก็ตีสิ สามศูนย์
ห่วย
สี่ศูนย์ คาใจกว่าเดิมอีกอันเนี้ยไม่น่าแก้เลยพี่เอ้ย
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
โอเค รู้เรื่อง หายคาใจนะพี่นะ
ไม่อีกทีดิอีกทีอีกทีอีกที
เอาเอาเอาไม่เหรอ
ขอขอให้ขอ
โอเคโอเคได้ได้ เอาสกอร์ศูนย์นี่ขอกูใหม่ไปเนี่ยโอ้
มันกล้องมันติดติดดับๆไอ้เหี้ยมันติดกล้องละ
อ่าอ่าอ่าได้เข้าใจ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  มันเป็นที่กล้องเป็นที่กล้องนะเล่นที่มือแต่เป็นที่กล้องโอ้โหงงเหมือนกันวะ
มัน
อย่าโวยวายมันไม่ได้ช่วยอะไร หนึ่งศูนย์ <laughs> ท่าอ๋อท่านี้เหรอพี่พี่พี่ชอบท่านี้เหรอเนี่ยนี่ท่าวิ่งอย่างนี้เหรอ
โอ้โหเหี้ยมันจะเหวี่ยงหา มันจะเหวี่ยง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เราไปฝึกไม้เหวี่ยงมาเนี่ย
เหวี่ยงอ่ะ
สองศูนย์สองศูนย์ เออสามศูนย์สามศูนย์มามามา โวยวายใหญ่เลยอ่ะ อ๋อสี่ศูนย์สี่ศูนย์ เอามามา เอาหน่อยเว้ยพี่เอาหน่อยเว้ย
โอ้ยไม่แตกโง่
โอเค จบเกม over พอยัง
ทำไมมึงไม่แตกวะไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจมันเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
พี่ยังงอแงไม่เอาอ่าโอเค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 เลิกคุยนะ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 
โอ้ไม่ขอขอด้วยขอก่อนแล้วเลิกคุยแล้วกูจะไม่คุยแล้วมา
อุ้ยอุ้ย
อืมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยต้องโดนอย่างงี้สัตว์หนึ่งศูนย์
อุ้ย พี่โกรธเลยผมเนี่ยไม่นะโอเค
ไม่ กูโกรธตัวเองที่เล่นโง่
หนึ่งหนึ่งเท่ามา ดูดีขึ้นนะดูดีขึ้นนะ
โอ้ ยเหี้ยไม่ได้ มันไม่
โอเคสองหนึ่งใจเย็นๆพี่เวลาเล่นต้องใจเย็นๆหายใจเข้าลึกๆพุทหายใจออกโท เออพุทปฤหัส ปึ๊บไม้ตะยิไม้เขย่งไม้เขย่งไม้เขย่งเล่นใจเย็นๆอ่ะสามหนึ่งมา ใจร่มๆใจร่มๆมา อ่าต่อมา
อะไรอ่ะ
ปึ๊บอ่าตีไปเปิดไปก่อนหนึ่ง หนึ่งจึก เปิดก่อนสองจึกปั๊บเหวี่ยงมาปึ๊บหลบ หลบได้ ตวัด อ่างี้สี่หนึ่งมา <laughs> มามาอีกวินเดียว
อะไรมันเป็นห่างขนาดนั้นวะ ปกติไม่เป็น
ฮึบฮึบอ่ารอจังหวะไม่ต้องรีบ ฮึบตีสวน อุ้ย
เฮียอย่างเงี้ยเรียกตาย เฮียสี่สอง
<laughs> เอาวะอีกสองมา ตาย แบบนี้เรียกตายพี่
ได้เฮีย
โอเคนะ แต่พี่เล่นเล่นเก่งขึ้นนะเล่นเก่ง
ไม่เล่นละ ลง ลงลงตีมละ
ลงอะไร <laughs> จะไปไหนจะจะไปไหน
อายเขา ไม่รู้ว่าหน้าไม่ไหน
มา